โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะผมเราพาทุกคนกลับมาอยู่กันที่หน้าของ VIP Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะผมหลังจากที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานนะครับ ทุกคนมีใครคิดถึงกันบ้างนะครับ โอเคนะผมก็เดี๋ยวสำหรับลิ้งค์เข้าเว็บผมจะแปะไว้ให้นะครับผมอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ทุกคนกดที่ลิงก์มาที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดฟรีกันเลยนะครับ ทุกคนก็ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนะครับ กดเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมสำหรับที่กรอกรหัสโค้ดนะครับ ก็ทุกคนกรอกตามผมตรงช่องด้านล่างนี้เลยนะครับผมใครเข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ ก็เป็นโค้ดVIP JP DT7 นะครับ ผมกรอกตามนี้เลยนะผมเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ดูไม่ทันนะผมก็สามารถกดหยุดคลิปดูโค้ดฟรีตรงนี้ก่อนได้นะครับ ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่บัญชีนะครับ ผมให้ดูตรงไฟคงเหลือนะครับ ทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเอาไปกรอกกันด้วยนั่นเองนะผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคน สำหรับโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไว้เราจะมาแจกกันอีกคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ